สวัสดีค่ะ มาพบกับเมนนุ่นอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้เมนนุ่นจะมารีวิวตัว XLT นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบแคปนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าแต่งสวยๆยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้XLT ตัวนี้เนี่ยราคา 794,000 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้าเราจะเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นฟอร์ดตัวหนังสือใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรง กรอบครอบไฟด้านหน้านะคะ เราจะมีกรอบให้ แล้วก็ กรอบตัวนี้เพิ่มความสวยงามด้วยคำว่า Ranger นะคะ Ford Ranger ตัวหนังสือสีแดงนะคะ แล้วก็มาในส่วนของยางล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เราจะให้แม็กขอบ 16 นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าชอบลายแบบไหน แล้วก็ยาง AT ของ Hankook นะคะ เป็นยางออฟโรดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เบ้ามือจับนะคะ เราทำเปลี่ยนครอบเบ้ามือจับให้นะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือคำว่า Ranger เช่นกันนะคะหลังเรามีในส่วนของ roll bar แบบเหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็น Outlander นะคะ มีความแข็งแรงใช้งานได้จริงนะคะ ด้านหลังก็ยังจะมีในส่วนของครอบไฟนะคะ เป็นสีดำแล้วก็มีตัวหนังสือ Ranger เช่นกันนะคะ คันนี้จะมีเซ็นเซอร์มากับรถเลยนะคะ 4 จุด เพื่อขับขี่ปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายในการถอยจอดนะคะ ส่วนอีกข้างนึงนะคะ เราจะมีตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะมีตัวหนังสือสีแดง Ranger เช่นกันนะคะ เดี๋ยวนุ่นพาชมภายใน ของรถคันนี้นะคะ ภายในของเราจะเดิมๆไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นแคปออโต้ของเรานะคะ แคปเปิดกว้างแล้วก็เราจะแถมเบาะแคปให้แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถเปิดได้นะคะ แล้วก็เก็บสัมภาระได้นะคะ มีพนักพิงแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ XLT ตัวแคปตัวนี้นะคะ ย้ำราคาอีกทีนะคะ 794,000 นะคะ ถ้ายังไงสนใจแคมเปญนะคะ ใช้เงินออกรถง่ายๆแบบนี้นะคะ โทรเข้ามา Line ID เข้ามานะคะ สอบถามข้อมูลกันก่อนนะคะ แล้วก็พบกับรีวิวกับเมนุ่นครั้งหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย